ครับสวัสดียามเช้าครับนะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกร นะครับ ก็ นะครับมีสินค้าดีๆนะฮะมานำเสนอนะครับก็มีหลากหลายเนาะ น้ำล่มยุบลูกค้าเขตโขทัยนะฮะพิโลกพิจิตรก็เข้ากันมาหลายเจ้านะฮะ นะครับเนี่ยก็ บางคนก็ถามว่าช่างเขียวอยู่จังหวัดอะไรนะครับ อยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับตำบลคลองพิไกรนะฮะปักหมุดมาได้เลย นะปักหมุดมาสถานีตำรวจคลองพิไกรก็ได้ หรือโรงเรียนบ้านบึงพิไกรก็ได้ โรงเรียนบ้านบึงพิไกรเราก็ห่างจากโรงเรียนประมาณสัก100 เมตรเนี่ยฮะไกลๆอยู่ตรงเนี้ยไกลๆนะสุดแท่ง barrier ใครมาไม่ถูกไงมาที่ตำบลคลองพิไกรปุ๊บจะเจอแท่ง barrier อย่างเงี้ย นะเจอแท่ง barrier ปุ๊บแล้วก็ สังเกตเลยฮะสังเกตว่า ร้านเราจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าถ้ามาจากสุโขทัยก็สังเกตว่าร้านอยู่ขวามือถ้ามาจากพิโลกเราก็อยู่ด้านซ้ายก่อนสุดแท่ง barrier นะครับ มากันง่ายๆนะครับแล้วก็นะฮะลูกค้าต้องการนะฮะเครื่องไม่ว่าจะเป็น120 Direct 125 Direct 120 Direct นะเราแทบจะมีครบทุกตัวเลยฮะ เพราะว่า แทบจะมีครบทุกเบอร์ก็ว่าได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็น ZT 155ราคา 30,000 กว่าบาทนะครับ หรือจะเป็นโครงวุ้ยเลียงบางนาหรือเป็นสยามพัฒน์ X นะค่อนข้างที่จะใหม่นะครับนะฮะ โครงใช้งานน้อยหรือ จะเป็นโครงสยามพัฒน์บวกนะสยามพัฒน์บวกก็มีหลายตัวนะพี่น้องอยู่ด้านในก็อีกหลายตัวนะฮะ นี่ นะครับชอบรายการไหนก็ทักทายกันมาได้ NC 131นะฮะรุ่นตัวนูนนะครับ ราคา 16,000 เช็คภายในเรียบร้อยสินค้าเรารับประกันให้1 เดือนเต็ม นะครับ หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะฮะราคา10,000 กว่าบาทนะฮะพวกผานอย่างเงี้ยฮะ10,000 กว่าบาท 17,000 18,000 16,000นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ก็โทรมาสอบถามโทรมาพูดคุยกันได้ครับ หรือจะเป็น NC นะฮะนี่อย่างเงี้ยนะครับ 13,000คัดคู่ หรือจะเป็นสยามตัวนูนนะฮะ 10,000 12,000นะครับ เข้ามาดูกันได้ ราคาพูดคุยกันนะครับนี่ มาไม่ถูกยังไงก็ ปักหมุดมาก็ได้ครับร้านเขียวเจริญยนต์ของพี่ไก่นะครับ อยู่ข้างทางเลยพี่น้องมาง่ายตำบลคลองพิไกรก็ นะมาง่ายก็ถาม พอมาถึงตำบลคลองพิไกรก็ถามว่าร้านช่างเขียวอยู่ตรงไหนเขารู้จักกันทั้งนั้นแหละครับ นะลองชมกันครับนี่ไม่ว่าจะเป็นกระทิงแดง KS72 นะครับโครง สยามแทรกเตอร์ที่เราบิ้วใหม่อย่างเงี้ยครับก็ราคา10,000 กว่าบาท ครับหรือถ้าเราไม่เอาบิ้วอย่างนี้เดิมๆ เอาไปเดินดึงน้ำอย่างเงี้ยฮะ เรารับประกันเรื่องเกียร์นะไอ้พวกเนี้ยราคาอยู่ที่ 5-6,000 บาทครับ 6,000 บาท 7,000 บาทมี 4,000 บาทอะไรอย่างเงี้ย ก็โทรมาสอบถามก็ได้นะฮะโครง เอาไว้เดินดึงน้ำนะฮะราคาประหยัดประหยัดประหยัดนะครับนี่ ครับ แล้วก็ นี่ครับ120นะฮะใครกำลังมองหาอยู่ไว้ย่ำนา หรือจะเป็น ZT 155นะครับนี่ ถังพลาสติกนะครับ ถังพลาสติกถังเหล็กมีนะครับ ลูกค้าก็เนาะ วานก็ดูกันไปหลายเจ้า หรือจะเป็นโครงมุ้ยเลียงบางนา นะครับ นี่นะฮะ ZT 110นะฮะราคาเบาๆ20,000 กว่าบาท หรือจะเป็น TF 160นะฮะราคา 37,000นะครับตัวนี้ นะครับ TF 160ใสแตน อย่างเงี้ยแจ๋วเลยใสแตน นี่นะครับ แล้วก็ ดูอะไรกันอีกโน่น ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับพอโทรมาสอบถามเนาะลูกค้ากำลังหาเครื่องอะไรอยู่ นะฮะมันมีเยอะครับ บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะชอบเครื่องรุ่นไหนอะไรยังไงเนาะ เราต้องโทรมาสอบถามกันดีกว่าง่ายดี คนเราก็ได้คุยกันชัดเจนด้วยนะครับ นะฮะนี่ZT 155สวยๆเลยพี่น้อง อันนี้เครื่องไม่กี่เดือนนะเครื่องหลักไม่กี่เดือนนะครับ นะเครื่องหลักเดือนนะครับสวยๆใสๆเลยแบบนี้เลยฮะ นี่ครับสวยมาก ราคา30,000 กว่าบาทนะฮะ นี่เยอะแยะครับ เครื่องมีก็เป็นพันๆเครื่องแหละครับ ครับการชอบเครื่องตัวไหนก็ แล้วแต่ลูกค้าเนาะ งานไม่เหมือนกันบางทีเอาไว้ต๊อกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่ ZT 155ใครกำลังมองหาอยู่ไว้ยำนา ZT 155เข้าหลายตัวพี่น้อง หรือจะเป็นยันมา150เนี่ยนะฮะราคา40,000 กว่าบาท ก็เช้าๆนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายฮะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ